สวัสดีครับอยู่กับหกล้อน้ำ Green ครับวันนี้อยู่กับสองงึมประโคนเอ้า เออ อ้าวเปิดบอครับ โอ้ไปทำปุงกีมาใหม่ครับเดี๋ยวเราจะสอบถามว่า ปุงกีที่เขาทำมาเนี่ยไม่มีเสียง ไม่สั่นคลอน จะหมดไปเท่าไหร่ครับ ทำอยู่ที่ไหน ดูครับ ฟิตเปรี้ยนะฟิตเปรี้ยเลยครับ โอ้เร่งเครื่องหน่อยลูกพี่ เร่งเครื่องหน่อย <laughs> อันนี้ก็รถเล็กฉบับครอบครัวครับ ชอบที่ปุงกีแหละแต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้นะ โอ้เราน่าจะ ไปทำมาแล้วเนี่ย เงียบไปหมดเลยครับ ไม่มีเสียงปุงกีให้ได้ยินเลย อ่าจารบีก็แลบๆด้านข้าง คนขับค่อนข้างจะใส่ใจ ล็อกกี้ร้อยเก้าสิบห้าแรงครับ มาร่วมแจมด้วย เอ้ยอย่าอย่าอย่าดับอย่าดับ <laughs> เร่งเครื่องหน่อยเดี๋ยวปั๊มมันจะพัง ถ้าถ้าแกขับเองหรือเปล่าไม่รู้เลย เดี๋ยวเราต้องสอบถามละ ก็ใช้โอ้ ไม่จำเป็นต้องรถใหม่ไม่จำเป็นต้อง อ่า เลิศ <laughs> เอาแบบนี้ก็หากินได้ครับ วันหนึ่งก็กำไรวันละ สองสามพันสี่ห้าพันว่าไปครับ สุดยอดนะดูพุงกีทำมาแบบเนียบเลยครับ โอ้ย เห็นแล้วอิจฉาเลยครับพุงกีเขา ถึงจะเก่าแต่ว่าเราใจ สองงึมประโคนครับอยู่โซนอำเภอบ้านกรวดเป็นเท่าแก่ที่ อ่า เล่นรถ ไม่ เขาเรียกว่าไม่ ไม่เลิศหรูอะไร เล่นรถแบบ พอไปได้ไม่ติดหนี้ ไม่มีงวด ทำไปเรื่อยๆขับเองครับไม่จำเป็นต้องจ้างลูกน้อง นี่แหละ คนที่ก้าว เล็กๆก้าวสั้นๆแต่ก้าวแบบมั่นคงครับค่อยๆก้าว ก้าวแบบมั่นใจ <laughs> ก้าวแบบมั่นใจเป็นยังไง แบบไม่ต้องกลัวเขาไม่ยึดรถครับ คันนี้แต่ก่อน ยังไม่ทำสีก็ดูไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ ใครเห็นก็ชอบ อ้าวแตรก็ดังครับ แหมก็ กึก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 ให้ดูครับ เดี๋ยวต้องสอบถามแล้วแหละ ว่าทำบุงกีมาเท่าไหร่
สวัสดีครับเสี่ยตุงสวัสดีดำ Green
<laughs> <laughs> เออแน่นอนแน่นอนเออเรารู้จักเท่าแก่คนเนี้ยมีความสุขครับมาที่ไรเขาจะเป็นคนอย่างนี้เลย สวัสดีครับเท่าแก่ขับเองบ่
ขับขับเองอะเนาะ
เฮ้ยสรุปแล้วทำมุงกีหมดเท่าไหร่ครับ ผมอยากไปทำบ้าง นะมาอธิบายให้ฟังหน่อยไหมอธิบายให้ฟังอุ้ยเอทำไมเย็นฉ่ำเลยวะโอ้ย ดูครับเหมือน
นี่อยู่นี่ครับช่องเอครับอยู่นี่ครับ
อันอันนี้เขาเรียกอะไรนะเหมือนใน
โอ้กระดอจะดูครับ
ไอ <laughs> เหมือนปีศาจ ลงลงลงมาอธิบายให้ฟังหน่อยเฮ้ยเอาปุงกี้มาวางตรงนี้ เป็นกันเองมากเท่าเกคนนี้ผมชอบครับ ชอบมาก เฮ้ยพ่อพ่อ โอ้ พ่อพ่อมานี่มานี่ก่อน นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะ ให้เท่าแก่เขาอธิบายให้ฟังนะว่า
อธิบายอะไรเขาไม่มีอะไรให้อธิบายหรอก
อ่ารูเนี่ยมันกี่บาท ทำมาจากร้านไหน เนี่ยสอบถามหน่อยครับ เพื่อเป็นวิทยาศาสตร์ <laughs> วิทยาทานในการ
วิทยาศาสตร์
<laughs> ตรงเนี้ยรูนี้ใช่ไหม
ดินแข็งมากเลยครับนี่
เดี๋ยวฟังก่อน <laughs> โอ้ยสุดยอดแล้ว
แข็งมากเลยครับยอมรับนี่
เออโอเคโอเคแล้วตรงนี้มันเท่าไหร่ถามจริงเนี่ย
ตรงนี้ครับตรงนี้หนึ่งรู
หนึ่งรูเออ
ครับ
อันนี้ล่ะข้างข้างในเนี่ยก็หนึ่งรูใช่ไหม
ไม่ครับ
ไอ้ข้างในก็ไม่ใช่
ข้างในก็เป็นสองเลยก็มันมีบูทสองตัว
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็เป็นสอง
ใช่ก็บูทซ้ายขวา
อ๋อซ้ายขวาใช่ไหม
ครับ
ไอ้อันนี้หนึ่งสองสามสี่อันนี้เป็นสี่ใช่ไหม
ครับ
สี่รู
ห่วย
อ๋อสี่รูอันนี้อันนี้หนึ่งรู สอง
ครับ
สาม
ครับ
สี่
ครับ
ห้า
ครับ ถั่วต้ม
ห้า อันนี้ห้าอันนี้สี่
เขาให้ไปถ่ายเขาให้ไปถ่ายรถใหม่ๆมาถ่ายไรรถเก่ามันไม่มีแรงรถเก่ามัน
เป็นเก้า นี่แหละสุดยอดเลยครับ คนเราอ่ะต้องดู
รถก็เก่าคนก็แก่
<laughs> คนเราอ่ะต้องก้าวไปทีละเล็กทีละน้อยไม่ต้องไปสนใจใครเดี๋ยว รูละเท่าไหร่
อะไรครับรูละพันครับ
รูละ รูละพันนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ตรงนี้ตรงนี้หนึ่งพันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นบูทนะ เป็นบูทสองตัวเนาะ หนึ่งพันสองพันสามพันสี่พันครับ อันนี้นับตรงนี้เลยห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดพันเก้าพัน หนึ่งหมื่นอันนี้อันนี้สองไหมนี่
ไหนครับ
อ๋อหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่
เอาไอ้กลางนะไม่เกี่ยวให้ไอ้กลางให้ตรงโครงใช่ครับ
อ๋อนี่ไม่ใช่ เอาเป็นหมื่นสาม เป็นเสร็จหมื่นสามใช่ไหม
ก็ข้างล่างนั้นมันสี่เดนี่
อ๋อสี่ใช่ไหม
หนึ่งสอง
อ๋อ
สี่เด
หนึ่งสองสามสี่พันห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดพันเก้าพัน
ครับ
เก้าพันแล้วก็ตรงเนี้ย
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น อันนี้
ครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหรือหมื่นสอง
ครับ
ตรงเนี้ย
หมื่นสอง
อ๋อหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าอันนี้ตรงนี้เราไม่นับเหรอ
สี่ ห้า อันนี้ผมไม่ได้ทำครับ
อ๋อ หมื่นห้าครับ
ผมทบทุบ ทบทบทุบแค่บูท
อ๋อแล้วแล้วไอ้หมื่นห้าใช่ไหมไอ้ตัวนี้เท่าไหร่
สลักนะ
อ่าสลัก
แปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบ
ต่อตัว
สรุปแล้วลงทุนเฉพาะ
บูทบูทบูทสิบสองสิบสองตัว
อืม อืม
ตัวละ สามร้อยแปดสิบ
อืมของแท้ใช่ไหม
ก็ไปเอาจากเอราวัณครับ
อ๋อ อันนี้อันนี้เบ็ดเสร็จหมดเท่าไหร่รวมรวมยอด เนี่ยเฉพาะเป็นจุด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 ในที่นับเมื่อกี้หมื่นห้าแล้วก็อุปกรณ์เท่าไหร่
ปีเมินเจียง
สองหมื่นกว่า นี่ครับสองหมื่นกว่าฟิตเลย
มันล็อกสลักนี่ เออก็เชื่อมล็อกมันล็อกวิลบาน
อ๋อ
บาเวเลงโคลนบานว่าเวนเสอร์ตะบูด
อ๋อ ถ้ามันหมุนตัวต้องมันต้องล็อกแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่
อยู่ปุ๊บมันก็
อย่างพวกนี้ถ้าล็อกมันมันก็จะตัวนี้มันจะเล่นตัวตัวนี้มันจะตายเลย
อืม
มันก็จะจะจะรวมให้ตัวนี้ตัวนี้
อืมอืม
บูทตัวนี้สามตัว แต่ถ้าเราไม่ล็อกปั๊บตัวนี้มันหมุนด้วยตัวนี้มันไม่มีบูท
คันนี้ตักวันละกี่เที่ยว
วันก่อนก็สุกหกสิบกว่าเที่ยว
หกสิบ
ก็ดูดินมาแข็งยน
ไม่หกสิบเที่ยวเนี่ยไมโคร ไมโครคันเนี้ย ตักเที่ยวเท่าไหร่ เนี่ยอันเนี้ย
ก็เท่าอื่นแหละครับเขาเท่าไหร่เราก็เท่านั้นแหละ
ไม่พูดถึงนะคนอื่นเราไม่ต้องไปสนใจ สนใจคันนี้ตักเท่าไหร่
เก้าสิบครับ
เก้าสิบบาทเนี่ยครับเก้าสิบบาทหกสิบเที่ยวก็คูณไป วันหนึ่งได้เยอะเหมือนกันครับหนึ่งหนึ่งวันได้เยอะเหมือนกัน
มัวแต่ดูดินครับ อีโพยไหม
น้ำมันเนี่ย อ่าตีไปเลยวันละ สองพันถึงไหม ไม่ถึงครับสองพันไม่ถึงหกสิบคูณเก้าสิบแล้วก็ลบพันห้า
ครับ
นี่คือรายได้เต็มๆของสองงึมประโคนครับใครสนใจก็สั่งดินมาได้ครับ อยู่โซนอำเภอบ้านกรวด สองเงินประโคนเท่าแก่ขับเอง จ้างเป็นนายตัวเองเนาะ <laughs> เนี่ยผมชอบมากเลย
เมียนอ้อยสู้บันกาชมุงเต
ใช่ไหม
งานเดียวเนาะ สู้เนาะ
งานชั่วโมงนี้เท่าไหร่
พันสามครับ
พันสามร้อยครับใครสนใจก็ติดต่อช่างเบิ้มเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ถ้าแก่เบิ้มได้เลยครับหรือว่าสองเงินประโคนด้วยโอ้ อ่าโอเค เข้าใจ
ไม่โอเคครับ
เฮ้ยไอ้ตัวนี้อธิบายหน่อยมันเป็นอ่า
อ่า
ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะ
อะไรครับ
อันเนี้ยรถเนี่ย
เอามันก็เป็นแมคโครนี่แหละครับ
เออนั่นเป็นยี่ห้ออะไร
อ๋อโกเบโก้ครับ
เอออันเนี้ย โกเบโก้
ครับ
รุ่นไหน
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบ
รุ่นสองครับ
รุ่นสอง โกเบโก้ Mark Two
ไม่รู้ว่ารุ่นหนึ่งหรือรุ่นสองก็ไม่แน่ใจผมก็บอกไม่ถูกแต่อยู่
อันเนี้ยนะ รุ่นหนึ่งรุ่นสอง แต่แต่ไม่ต้องไปสนใจรุ่นอะไรครับ
แต่ซื้ออะไรแล้ว
<laughs> เพราะว่าตอนนี้มันขุดได้แล้วมันทำเงินให้ เท่าแก่ อันนี้เท่าแก่บึ้มได้ครับสุดยอดแล้ว
โอ้ไม่ต้องเรียกเท่าแก่เราเรียกเบิ้ม
ดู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  แต่ก่อนมาไม่เป็นอย่างเงี้ยผมเห็นตอนแรก แทบจะร้องไห้เลยครับ แต่
เอาแต่ดีครับไม่จุกจิกครับนี่เสียเอามาครับ
ไม่เห็นเห็นตอนแรกอ่ะผมเห็นตอนแรกนะคันเนี้ยแทบจะร้องไห้เลยทุกวันเนี่ย ผมแทบจะ สุดยอดเลยเนาะ
ครับแต่แต่แต่ข้อดีเอามาไม่จุกจิกคันนี้
มาตอนแรกเนี่ยโอ้ย ใช่
ไม่เสียไม่อะไรครับ
ก็คือเห็นเห็นแล้วมัน เขาบอกว่าซื้อมาทำไมเศษเหล็กเคยมีคนว่าใช่ไหม
โอ้เยอะแยะครับ
เออนี่แหละ
ทั้งบ้าน
และตอนเนี้ยคุณมาดูเลยครับไม่ใช่เศษเหล็ก
แต่การทำการทำงานเนี่ยไม่เคยทร
ดูดูดู แอร์ครับเย็นฉ่ำเครื่อง เครื่องนิ่ม เครื่องอะไรวะเนี่ย สี่สูบ อีซูซูป่ะ ฮะ ซี บี ซี บี ดี ซี บี ดี ไม่มีเทอร์โบ
ยูวีดีธรรมดาครับ
ซี บี ดี
เก้าสิบแรง เครื่องเก้าสิบอีซูเก้าสิบ
ไม่ต้องเร่งเยอะแล้วนี่เนาะไปเรื่อย
ก็ครึ่งหนึ่งครับ
อันนี้ก็จะเป็น
หอนครับ
เรียก เด็กๆได้ครับ
โอ้ยไม่เซลสาวครับ
เซลล์สาว <laughs> โอ้มาแล้ววิ่งกี่คันจ้ะ
สี่ครับ
อันนี้ของ เสียนั้นดินี่ เขามาวิ่งด้วยป่ะเสียก้าเขาไม่มีงานป่ะ
เสียกล้า รถแกเสีย
อ๋อไม่คู่นะ
เอวเอวเอวพัง
ไอ้ร้อยสามสิบไอ้และสองร้อยล่ะ
ร้อยสามสิบ สองร้อยไม่รู้ ไม่ค่อยได้ใบ
เทคแก แต่ก่อนอยู่กับอยู่กับทีมงาน เสียก้า
โอ้ยขับรถจน
สวนเชิงภู <laughs>
เสียเอวเลย
นี่แหละคนติดดินนะว่ามีเงินเยอะที่สุด
สาธุ ขอให้มีตามปากตามคำเสีย
<laughs> ไม่ ไม่ถือตัวครับคนนี้สุดยอดมาก เราชอบเลย
เสียกินน้ำมันไหมเสีย
ไม่กินเดี๋ยวเมา
โอ้ยเราขับรถอ่ะมีแอลกอฮอล์กับเพื่อนเลยยิ่งดี
<laughs> เสียเบิ่มครับโอ้โอเค ถือว่าอัธยาศัยดีมาก ไม่ถือตัวครับเป็นเฒ่าแก่ที่ เอ่อ ใครๆก็รัก ลูกน้องรัก เป็นกันเองมาก อันนี้มาจากสวนเชิงภูครับที่ เฒ่าแก่บึ้มไปเป็นลูกน้องเขามาเดี๋ยวนี้เขาก็ มาเปิดกิจการเป็นของตัวเองครับโอ้ยชอบแต่ปุ้งกีเนี่ยทำมาใหม่ ไม่มีเสียงเลยครับไปไหนเครื่องเงียบๆเงี้ย ดูเขาตักครับ วิ่งไกลไปกลับประมาณสิบกิโลครับ ไม่มีงานใกล้ให้คุณได้เลือกนะ ดูครับ เนิบเนิบแต่ได้ใจความ แต่จาระบีเขาอัดตลอดเลยครับเขาขับเอง ถ้าคนเนี้ยมีรถใหม่เนี่ยใช้ไปเลย สิบยี่สิบปีไม่มีพังครับเพราะว่าเท่าแก่เขาขับเอง เขาจะรักษารถขนาดรถเก่าๆเขา ไปทำมาจนดูดีทุกอย่างดูดีหมดเลย เนี่ย แต่ก่อนไม่เป็นแบบนี้ครับ แต่ก่อนนี่ มือนี่จะสั่น <laughs> เดี๋ยวนี้เขาทำมาใหม่ สองหมื่นกว่าบาทหาเงินแป๊บเดียวครับ สองสามวันก็คืนทุนแล้วเจ้าเนี่ย ค่าตักเก้าสิบบาท เรียกราคาได้ดีมาก เนิบเนิบครับ แต่ได้ใจความน่าจะลอกนาหมดเลยเนี่ย เพราะว่าตรงนี้มันสูงหรือเปล่าไม่รู้ ลอกไปเลย การลอกน้ำเขาก็เสมอเหมือนกันนะ แอร์เย็นฉ่ำครับ อ่ะเดี๋ยว เราก็คงจะไม่เต็มแล้วแหละมันหมดเวลาเราแล้วแหละ เราคงจะ อำลาเพียงเท่านี้ครับมาดูพุงกีถามสอบถามพุงกีใครสนใจก็ อ่า สอบถามกับเสียเบิ้มเลยครับ สำหรับคลิปนี้เราก็อำลาเพียงเท่านี้ครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับเราไม่จำเป็นต้องไปถ่ายทำ สิ่งที่ใหม่ๆเราหาในสิ่งที่แบบ ทุกคนจับต้องได้ อ่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ